สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาปล่อยสกุชชี่กันนะคะ ก็ใครสนใจชิ้นไหนนะคะ ก็ add ไอ ดี ไลน์ P N K A W สามเก้าหนึ่งสี่เก้า นะคะ ไม่รับผ่อนไม่รับจองไม่รับเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งแบบแฟลชนะคะ ก็ค่าส่งเริ่มต้น ห้าสิบ บาทนะคะ บวกเพิ่มตามน้ำหนักนะคะ ก็ ถ้าเป็นไอบูมนะคะ จะใส่กล่องแต่ว่าถ้าใครที่สั่งไม่ใช่บูมเนี่ย เราจะใส่เป็นแบบซองให้นะคะ ก็ สนใจชิ้นไหนนะคะ ก็ถ่ายภาพมาเลยเนาะ ก็ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะจะเป็นแบบทองไอบูมนะคะ อันนี้ไม่มีแพ็กเกจนะ ให้ สามสิบ บาท สนใจถ่ายภาพไปเลย เนื้อดีมากไปเล่นได้นะคะ อย่างต่อไปอันนี้จะเป็นแบบปังโทส ปังโทสมินเนี่ยนนะคะ อันนี้ให้ สี่สิบ นะคะ ใหม่มือหนึ่งนะคะ ไม่มีตำหนิ อย่างต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสโนวี่นะคะ อันนี้นะคะราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ก็คือตัวนี้จะมีตำหนิมาจากโรงงานแล้วก็ตามกาลเวลานะคะ เนื่องจากมันแลแล้วเนาะ ก็อย่างต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นกล้วยไอบูมนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ซื้อคู่โปรโมชั่นวันเดียวนะคะ ให้ หกสิบห้า บาทนะคะ ถ้าซื้อคู่กันให้ชิ้นละ หกสิบห้า นะ สนใจแคปภาพไปเลย อย่างต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแพนด้าไอบูมนะคะ ตัวนี้มือหนึ่งนะ อันนี้ให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อาจจะมีตำหนิมาจากโรงงานเนาะ ก็อันต่อไปจะเป็นเพนกวินไอบูม อันนี้นะคะราคา หกสิบ บาทนะคะ เนื้อดีมาก ก็อย่างต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแบบชิกิริไอบูมนะคะ นี่นะ คือแบบตัวนี้แลแล้วนะ คือ ตอนนี้แบบคนชอบมาก อันนี้ให้ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ สนใจแคปภาพไปเลย มีบอลเชนด้วยนะ อย่างต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นชีสเค้กนะคะ ให้ดูตำหนิคือแคกๆอย่างนี้เลยนะ มีแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจคือปิดได้นิดเดียวนะ เอ้ยปิดไม่ได้เลย อันนี้ให้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ จากปกติราคา สี่ร้อย กว่าบาทเลยนะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ เอ่อ พุดดิ้ง หรือว่าวิปครีมนั่นเอง อันนี้นะคะให้ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ซื้อคู่ให้ สองร้อยหกสิบ นะคะ สนใจแคปภาพไปเลย ก็มาที่ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแบบปังบ้านนะคะ แพ็กเกจคือขาดตรงนี้ อันนี้ให้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เป็นแบบไซส์จัมโบ้นะคะ อันนี้คือเราขายเป็นเซตนะคะ อันนี้ก็เซลให้เซตละ สามสิบ บาทนะคะ สนใจแคปภาพไปเลย ได้ของแถมแบบซัมมี่คิทเช่นไปด้วยนะ ต่อไปเป็นสองชิ้นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบบันนะคะ อันนี้ให้คู่ ยี่สิบ บาทนะคะ ถ้าซื้อแยกให้ชิ้นละ สิบห้า บาทนะ แต่แนะนำให้ซื้อคู่นะ เพราะมันเนื้อดีมาก เอาไว้เว็บทั้งสองตัวสีฟ้าเหมือนกันเลย สนใจแคปภาพนะคะ